อันนี้ก็คือถ้า189เกิดในด้านลบหมายถึงว่าเราโดนกระทำแล้ว นะฮะ ถ้าอยู่ด้านนี้หมายความว่าเราเริ่มรับความรู้สึกรับความเครียดรับความที่เราจะได้รู้ว่า เอาละ เหมือนกับอีกไม่นานนะกูต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าประมาณอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อีกไม่นานกูต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้วพอถึงเดือนนี้แน่นอนจ่ายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะมันโดนกระทำแล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้จะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ จะง่ายแล้วนะครับ
ถ้าเป็นฝั่งลบอะคะ
ฝั่งลบก็คือโดนกระทำไงฮะ
หนักไหม
ฝั่งด้านการกระทำไงฮะ
ใช่ลบนี่หนัก
ฝั่งบวกก็คือฝั่งความคิดไงฮะ ความคิดก็คือเหมือนกับเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับว่าทางโรงพยาบาลแจ้งมาแล้วนะอาทิตย์หน้าพระอาจารย์ เตรียมตัวจ่าย 200,000 อาจารย์ก็เตรียมหาเงินมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับหรือ เดือนนี้เตรียมหาเงินจ่ายค่าเทอมนะอย่างเงี้ยเรารู้ตัวล่วงหน้ามา3 เดือนแล้วอย่างเงี้ย เราเครียดมาก่อนแล้ว
หัวไหมคะ
แต่มันจะมาโล่งตอนโอ้โหได้เงินแล้ว <laughs> เห็นไหมอันนี้จ่ายแล้วหมายถึงว่าภาระหมดไปแล้ว แต่ภาระตรงนี้มันจะเกิดขึ้นมันจะเวียนมาอีก9 ปี แต่มันไม่รู้ว่าสถานการณ์ไหนจะเกิดขึ้นกับเรา คนที่เจอหนัก ก็อาจจะหนักกว่านี้หรือเบากว่านี้ก็ได้อีก9 ปีมันจะหมุนเวียนมา ผมเคยถามตอนผมเรียนครั้งแรก ผมเคยถามพระอาจารย์ ทำไมมันต้องมาเกิดอีก สงสัยไหม นะครับก็ได้รับคำตอบว่าทำไมอ่ะ มันต้องมาอีกไม่นานมันก็ต้องเป็นฤดูหนาวอีก เห็นไหมฮะมันก็คือการเวียนนะครับมีฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน อันนี้เหมือนกันนะครับ ดวงชะตาของเราหมายความว่าสิ่งที่เรารหัสชีวิตเนี่ย เขาถอดมาแล้วว่าอีก9 ปีเราก็จะมาพบตรงนี้อีก แต่เหตุการณ์นั้น มันจะหนักหรือเบามันอยู่ที่ว่าถ้าเราเป็นนักถอดรหัสชีวิตเรารู้แล้วเหมือนพระอาจารย์พูดคือเตรียมตัวรับสถานการณ์หรือพยายามก้าวผ่านให้มันข้ามให้มันผ่าน อย่างนี้ฮะ บางทีจะเห็นว่าเหมือนพระอาจารย์พูดว่ายัง พระบางรูปท่านมีฌาน ที่พิเศษนะครับ เหมือนครูบาชุ่มเนี่ยครูบาชุ่มท่านก็เข้าไปจำศีลในถ้ำเลยก่อนโควิดขึ้นเกิดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วท่านบอก3 ปีก็หมายถึงว่าโควิดเรียบร้อยแล้วท่านถึงจะออกมา <laughs> อย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ถ้าใครไม่ชำนาญ นะครับในตารางตรงนี้หรือใครไปทำตรงตารางตรงนี้หาย โปรตุ้ยก็แนะนำตรงนี้เลย กายจิตวิญญาณ เห็นไหมครับ มันจะเวียนมา9 ปีเหมือนกัน กายจิตวิญญาณก็จะละเอียดไป ละเอียดไปอีก ละเอียดเหมือนกับตรงนี้ สมมติว่า ตรงนี้ มันตก189ก็นับไปดิครับ1 2 3 4 5 6 7 8มาแล้วปีไหนเราอายุเท่าไหร่อันเดียวกัน เข้าใจไหมอันเดียวกัน เราจะดูถอยหลังไป9 ปีอันเดียวกันเดินหน้า9 ปีอันเดียวกันกับคุณ เพราะฉะนั้นโปรตุ้ยจะถนัดตรงนี้ก่อนเพราะว่าไอ้
จะดีกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ตอน อายุ30 ปี อายุกี่ป
ดูเดือนด้วีย
มีแฟนโอ้โหคนไหนล่ะ ใช่ไหมหมอ มันมาได้มันนึกไม่ออกแต่ถ้าดูตรงนี้มันง่ายกว่า คุณจะเดินหน้า9 ปีหรือคุณจะถอยหลัง9 ปีก็อยู่ตรงนี้นี่คือตัวคุณอ่ะ ตรงนี้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้ามาตรงนี้วุ่นวาย และไม่เคยเก็บไว้เลย เดี๋ยวก็หาย หรือไม่ก็ คนอื่นมาดูเขาก็อยากได้ตาราง
อันนี้
99 ปี ต้องไปปริ้นให้เขาอีก ใช่ไหมปริ้นเสร็จแล้วก็ต้องมากาให้เขาอีกต้องมานั่งอธิบายอีกอย่างเงี้ยอันนี้จบเลยครั้งเดียว
แบบดูแบบ3 ปีอะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราเข้าใจถึงจุดนี้แล้วแต่ละอันแล้วเราก็จะเข้าใจ อะไรลึกๆไป นะครับ ในสิ่งตาราง99 ปีนี้ก็เหมือนกับว่า ให้เราเรียนรู้ว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็จะมาดูถึงเรื่องเกี่ยวกับ99 ปีเนี่ยมันเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวพระอาจารย์จะสอนต่ออีกนะครับ ว่า มันจะมีเขาเรียกว่าวิญญาณบรรพบุรุษวิญญาณครูบาอาจารย์อะไรต่างๆเนี่ย มาคุมเรามาดูแลเราตอนปีไหน แล้วก็จะออกปีไหน
เลขอะไร
อย่างเงี้ย เหมือนน้องนุชอย่างเงี้ยน้องนุชอย่างเงี้ย ขันเพชรขันทองเนี่ยมาอยู่ปีไหน
เป็นขันแล้วเป็นขันแล้วไม่ใช่สร้อยแล้ว
จะออกปีไหนใน99ปีนี่เขาจะมีมาบอก
อืม
นะฮะ แต่บางคน ไม่ต้องไปกลัวนะบางคนก็จะโล่ง โล่งไม่มีอะไรนั่นหมายถึงว่าเราต้องพึ่งตัวเราเอง นะครับบางคนจะมีวิญญาณครูบาอาจารย์มาคุมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่ ไอ้ตรงนั้นน่ะถ้าเหมือนกับเรามาเรียนเราก็จุดธูปบอกครูบาอาจารย์ว่าเรามาขอวิชาความรู้เพิ่ม
หนูนึกว่าพี่ดูกลับหลังโอ้ของพี่มันบางเนาะ
อันนั้นจะเรียนเก่ง แต่ถ้ามาโดยพละการแล้วบางทีครูบาอาจารย์ที่เรา มีอยู่กับเราเนี่ย บางทีท่านอย่างที่พระอาจารย์บอกท่านจะต่อต้าน
อะไรพี่ดูเลขอะไรหนูวุ่นวาย
ข้าก็ใหญ่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเองยังไปรับคนอื่นอีกอย่างเงี้ยเขาจะต่อต้าน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในการที่เราจะไปเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ขออนุญาตเรา เทวดาประจำตัวเราก่อนนะครับแล้วอันที่สองก็คือว่า เปรียบเหมือนหมอนวดเห็นไหมหมอนวดเวลาท่านจะไปนวดใครก็ขออนุญาตก่อนนะอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับเพื่อที่จะไม่ ให้เกิดการต่อต้านกับ ผู้รักษา อะไรประมาณอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารหัสอะไรต่างๆนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนกับว่าด้านความคิดกับด้านการกระทำแล้วก็คิดว่าอันนี้กำลัง มีแนวโน้มอันนี้มันโดนเต็มๆอย่างเงี้ยโดนเข้ามาเข้าใจแล้วยังคุณตุ้ยอธิบายตรงนี้ นะครับมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม แสดงว่าเข้าใจกันหมด นะครับแสดงว่าเข้าใจกันหมด มีเข้าใจกับงงเพราะนั้นสิ่งที่โปตุ้ยอยากจะให้เข้าใจก็คือว่า ทุกคนได้เห็นอนาคตของตัวเองแล้วเมื่อคืนนี้นะครับจากการเรียน กายจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นกายจิตวิญญาณเนี่ย มันก็เหมือนกับไอ้ตรงนี้แหละครับแต่ว่าความหมายมัน ก็คือ ตัวนี้จะสับสนมากตาราง99จะสับสนมากกว่า แต่ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ใช้ดู กายจิตวิญญาณก็9ปีเหมือนกัน
คือทำไม224ต้องเอา ปีบวกปีลบมาบวกกันแล้วทำไมปีนี้ไม่ต้อง
มันจะเริ่มต้นอย่าง224เนี่ยความหมายมันก็คือชีวิตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลง รหัสนี้มันเป็นรหัสเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มันการเปลี่ยนแปลงด้านการกระทำด้านการที่ว่าเรา มีคลื่นในการที่เหมือนกับความรู้ของเราเนี่ยเราเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยเอามาถัวเฉลี่ย
แล้วมันมีเลขอะไรที่จะต้องเอามาตัวเฉลี่ยอีกไหมคะเนี่ย
ไม่มี
มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เอามารวมกันนอกนั้นก็ดูตามเลย
ดูตามด้านนี้ก็เหมือนกับว่าเราเริ่มมี เหมือนกับที่โปรตุ้ยพูดไงมันมากระทบกับความรู้สึกเราแล้วว่าเราจะต้องยังไงถ้าเป็นผู้หญิง ปีหน้าเดือนนี้ดูฤกษ์ดูยามแล้วจะแต่งงานนะอย่างเงี้ยนะฮะ
การกระทำ
ใช่แล้วพอถึงปุ๊บอันนี้คือแต่ง
ซ้ำกันหมด
แล้วนะอันนี้คือบอกเลิกบอกยามก่อนบอกเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม
แล้วด้านนี้คือปฏิบัติละ
ปฏิบัติแล้ว
โอ้โหดูฤกษ์ดูยามได้เลยด้วยค่ะ
อันนี้ดูฤกษ์ดูยามได้เลย
โอ้สุดยอดเลย
ว่าจะแต่งปีไหน
อันนี้เสร็จแล้ว
จิ้งเขียน
พูดภาษา
ชัดไหม
แต่รุ่นนี้มันเสร็จก่อนนะครับ
นะ ประมาณนี้อันนั้นต้องอยู่ดูย้อนหลังขึ้นไปอีก9 ปีมันเสร็จตอนไหน เข้าใจยัง นะฮะอันนี้มันจะเป็นเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรหัส189มันคือรหัสเกี่ยวกับการ
อันนี้เรา
เจ้าอาวาสแต่รหัสเจ้าอาวาสเนี่ยเปรียบเหมือนกับรหัส รับใช้กรรมเหมือนกัน นะฮะ ในตรงนี้ก็คือรับใช้กรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจถึงความหมายของรหัส189ในการที่รหัสที่จะต้องรับใช้กรรมหรือรหัสเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการกรรมนั่นแหละ นะครับคำว่าเป็นความเจ้าอาวาสก็คือต้องมาบริหารดูแล ใครๆบริวารของตัวเองอันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในด้านความคิดก็คือการที่เข้ามารับรู้ ถ้าด้านการกระทำก็คือรับไปแล้ว
อาจารย์เลขนี้เครียดแน่เลยครับ
เครียดเลขนี้จะเครียด นะครับ จะมีทั้งความเครียดและก็จะมีทั้งความสุข ความสุขอย่างเช่น ตรงเนี้ยรับรู้ว่าเลิกวันไหนจะแต่งงาน อันนี้กูได้แต่งงานแล้ว